เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพากย์บรอว์ทีวีนั่นเองนะครับผม แน่นอนว่า เราเนี่ยไม่มีคอนเทนต์ทำเลยนั่นเองนะ ก็ทำไปหมดทุกอย่างแล้ว <laughs> แล้วก็คิดไม่ออกแล้วตอนนี้ก็มันต้องมาพากย์สักหน่อยนะครับผมโอเคไปกันเลยเอาเดี๋ยวเข้าอะไรเนี่ย โอเคไปพากย์บอทีวีครับ โอ้โห 1-1เอาละ ฝั่งสีฟ้าเนี่ยเรียกว่าเป็นเพนนีนะครับส่วนฝั่งสีแดงเนี่ยเป็นเชลลี่นะครับผม แน่นอนว่าดวล 1-1 อย่างงี้โอ้โหเพนนีรู้สึกจะได้เปรียบนะครับจังหวะนี้แล้วเชลลี่ไปจุดมุมอับอย่างนี้เพนนีได้เปรียบแล้วใช้ถ้าไม่ตายไปครับจังหวะนี้แล้วโดนหนึ่งทีโดนถ้าไม่ตายไปหนึ่งทีอ้าวแล้วจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับเพนนีอยู่หลังป้อมนะทำให้ชนะไปนั่นเองนะครับแล้วตัวที่2ที่ฝั่งสีแดงเนี่ยหยิบมาเนี่ยเป็นเจสซี่นั่นเองนะครับเอามาปะทะกับเพนนีนะครับแล้วโดนเพนนียิงเข้าไป3นัดจังๆครับแล้ว4นัดจังๆครับจังหวะนี้โอ้โหมีส่วนมาจากเจสซี่แต่ว่าโดนเพนนีเก็บไปนั่นเองนะ เอาละครับ ตัวที่3นั้นเป็นแจ็คกี้นั่นเองนะครับมาเจอกับเพนนีครับ แล้วจังหวะนี้ครับวางถ้าไม่ตายไปแล้วครับจังหวะนี้แจ็คกี้พยายามจะเข้า มาประชิดนะแต่ว่ายังไม่ได้นะครับผม เหมือนว่าเพนนีเนี่ยจะรู้จุดดีเหลือเกินนะ แล้วใช้ถ้าไม่ตายเสียฟรีไปครับ โอ้โหแล้วเพนนียังยิงโอ้แล้วใช้ยิงโอ้เรียบร้อยเลยครับผม โอ้โห เดี๋ยวฝั่งที่แพ้เนี่ยถ้วย 1,400นะครับผม มันไม่น้อยเลยนะ เอ้าทำไมมันมีแต่ 1-1วะเฮ้ย โอเค มาโดน 1-1ก็ได้ดู 1-1ก็ได้ แล้วฝั่งสีแดงเนี่ยเป็นเชลลี่นะส่วนฝั่งสีฟ้าเนี่ยเป็นโปโค่นั่นเองนะครับ โอ้ ไม่โดนนะนัดสุดท้ายเรียบร้อยแล้วเป็นโปโค่นะครับที่เก็บเชลลี่ไป เอาละครับจังหวะนี้โปโค่ยังอยู่เหมือนเดิมนะแล้วเจอกับ เจ้าตัวริโคนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วมีสวนหรือเปล่า โอ้โหได้ใช้ถ้าไม่ตายไปนะครับทำให้เพิ่มเลือดโอ้ ฝั่งสีแดงทำไมอ่อนอย่างวะกูพูดตามความจริงเลยเนี่ย <laughs> โอ้เอาละครับ เอาละ โปโคยังถึก แต่ก็ตายเหมือนเดิมนะ เอาครับตัวที่2ของฝั่งสีฟ้าเนี่ยเป็นเชลลี่นะส่วนฝั่งสีแดงก็ยังคงเป็นเจสซี่อยู่เหมือนเดิมนะ เอาแล้วครับจังหวะนี้ ว่ายังไงโอ้แล้วยิงแม่นซะด้วยนะครับทางฝั่งเจสซี่นะ จังหวะนี้ครับไม่รู้เพราะอะไรนะครับเขาไปอยู่ตรงนั้น ปั๊มหรือเปล่าครับ ปั๊มถ้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ โอ้โหครับ โอเคครับมาดูศึกชิงบอลดีกว่านะโหมด 1-1 ไม่โคตรไร้สาระเลย เอาละครับแล้วเป็นฝั่งสีแดงครับจังหวะนี้ถ้ายิงเข้าไปนะครับแหม มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะแนะนำตัวละครหน่อย ฝั่งสีฟ้าเนี่ยมีเป็นแฟรงค์โปโคและบลูนั่นเองนะครับส่วนฝั่งสีแดงเนี่ยมีโครมีริโคแล้วก็มีเจสซี่นะครับผม แล้วตอนนี้นะครับบอลอยู่ที่ฝั่งสีฟ้าเป็นบลูนะครับที่ส่งไป และจังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่แฟรงค์แล้วยิงไปครับส่งให้โปโคแล้วยิง ติดเสา ติดไม้ไปพูดผิด เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหฝั่งสีแดงยังเคลียร์ออกไปได้นะครับ เหลือโปโคอยู่คนเดียวแล้วยิงตอดอยู่ และเป็นบลูนะครับที่ใช้ทำให้ตายมา แต่ว่าจังหวะนี้บอลโอ้ส่งมาที่อีกาแล้วอีกายิงเข้าไปนะครับเป็นฝั่งสีแดงนะครับที่ชนะไป โอ้โห ถ้วยแต่ละคนเป็นพันโอ้ เสีย12ถ้วยกูจะสงสารดีปะเนี่ย โอ้ 1-1อีกแล้ว โอเคครับ 1-1 มาดูกันว่า เขาจะเล่นแบบเดิมหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นเหมือนเดิมมากเลยนะ โอ้สปอร์เอาเรื่องนะ โอเคครับมา นี่ รู้สึกว่าน่าเบื่อยังไงไม่รู้อ่ะเห็นปะ มันปั๊มถ้วยกันแน่ๆแหละผมว่าเนี่ย ทำอะไรกันวะเนี่ย
Here comes the big boom!
ดู ไปมุมเหมือนเดิม เห็นปะ โอ้โหน่าเบื่อว่ะ นี่ผมมาพากย์แล้วเนี่ย <laughs> กูใส่ความรู้สึกเข้าไปจังๆเลย มาเหมือนเดิมอีกไหมเนี่ย เห็นปะ อะไรครับเนี่ยโหมด 1-1 เล่นอย่างนี้เหรอ
Here comes the big boom!
โอ้โหพลังหนึ่ง โอ้ย อุ้ยแล้วจะด่าพวกมึงยังไงเนี่ย <laughs> อ้าว แม่งปั๊มกันแน่ๆแหละดูจากสภาพแล้ว มันปั๊มอ่ะ ปั๊มถ้วยอ่ะโอ้โห แต่พวกมึงก็หาทางเอาชนะเนาะ นี่กูไม่แปลกใจเลยนะเนี่ย มุมเดิม อะไรวะ อย่างนี้ก็ได้เหรอเพื่อน คุณผู้ชมแบบนี้ก็ได้เหรอ นี่กูดูอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหมันคนไร้สาระเลย โอ้ โอ้ คือไม่บวกกันเลยอะ เดี๋ยวอีกหน่อยแม่งก็เข้ามุม เห็นปะมันยิงไปทางมุมเพื่ออะไรวะ โอ้ย น่าเกลียดที่หายเลยว่ะ มันยิ่งกว่าหมุนอีก โอ้ อะไรวะเนี่ย รอให้วงบีบ แล้วก็โดนฆ่า ฮะ อะไรครับเนี่ย โอ้อุบาทว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ดูแล้ว โอ้สมเพชว่ะโอ้ย อะไรครับเนี่ย กลัวลงเลยดีกว่าพากย์บอทีวีหาอะไรแม่งมีแต่หมด1-1โอ้แล้ว1-1แม่งไม่ได้ดวลกันด้วยโอ้ยอย่าเรียกว่าดวลเลยไอ้สัสกูว่าไปตายมากกว่า กูละเซ็งเว้ย ปิดคลิปดีกว่า